สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาทำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องหลัก 1 ต่อ 1 และ 1 ต่อ 1 ทั่วถึงกัน โอเค โดยโจทย์ที่ผมจะทำวันนี้เป็นโจทย์จากพุทธน้ำนะครับ ปี 2002 โจทย์ได้บอกไว้ว่าให้ n นะครับเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1นะก็คือ n มากกว่า 1 ใช่ไหมและให้ tn เป็นจำนวนเซตย่อยที่ไม่ใช่เซตว่างของ 1 2 ไปเรื่อยจนถึง n ที่มีสมบัติว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของสมาชิกทั้งหมดในเซตย่อยนั้นเป็นจำนวนเต็มนะครับและโจทย์บอกว่าให้เราพิสูจน์ว่า tn ลบ n เป็นจำนวนคู่เสมอ โอเค ขั้นแรกเราก็จะมาพิจารณาสิ่งที่โจทย์ให้กันก่อนเลยนะ โอเค สิ่งที่โจทย์ให้ก็มีอะไรบ้างก็คือมี n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า 1 ถูกไหมครับ และให้ tn เป็นจำนวนนะ เป็นจำนวนเซตย่อย เป็นจำนวนเซตย่อย ที่ไม่ใช่เซตว่างของอันนี้ และอันเนี้ยมีสมบัติว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของสมาชิกทั้งหมดในเซตย่อยนั้นเป็นจำนวนเต็มนะเป็นจำนวนเต็มนะครับ โอเค ขั้นแรกเลย เราก็มาตั้งหัวข้อในการพิสูจน์ก่อนเลยนะครับ ก็คือ เราเนี่ยจะพิสูจน์ว่า tn ลบ n เป็นจำนวนคู่เสมอสำหรับทุก n มากกว่า 1 โดยทำการแยกกรณีตามค่า n ดังนี้ โอเค แยกกรณีตามค่า n มีอะไรบ้างก็คือบอกว่า ถ้าดูจากที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือ tn ลบ n เนี่ยเป็นจำนวนคู่ แสดงว่า เราต้องพิจารณาว่า n เนี่ยเป็นอะไรได้บ้างก็คือเป็นจำนวนคู่แล้วก็เป็นจำนวนคี่ถูกไหมครับมี 2 กรณีถ้า n เป็นคู่และเป็นคี่แล้วลบกับ tn มันต้องเป็นคู่เสมอโอเค ขั้นแรกเราก็จะมาทำกรณีที่ n เป็นเลขคู่กันก่อน โอเค ซึ่งเราจะให้ n เนี่ยเท่ากับ 2m โดยที่ m เป็นจำนวนเต็มบวกโอเค เพราะว่าที่ต้องให้เป็น 2m นะครับ เพราะว่าเลขใดๆก็ตาม ถ้าคูณ 2 เข้าไป มันจะเป็นเลขคู่ถูกไหมครับแล้วต่อมาเราก็จะมาพิจารณาเซตที่โจทย์ให้มาก่อนผมจะให้ว่าเป็นเซต S ละกัน โดยที่เรากำหนดแล้วใช่ไหมว่า n เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2m แสดงว่าเราก็จะได้เซตที่หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ด้วย ถูกไหมครับ โอเค ซึ่งเราจะสามารถสร้างเซตย่อยได้อีกเราจะให้เป็นชื่อหนึ่งแล้วกันก็คือชื่อ A โอเค โดยที่ A เนี่ยเป็นสับเซตไม่แท้นะครับ ของเซต S ที่เรากำหนดมาข้างต้นที่มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นจำนวนเต็ม ได้โดยที่ A เซต A นะครับ จะมีสมาชิกคือ 1 2 ไปเรื่อยๆจนถึง m เพราะเขาบอกว่า m เพราะเขาบอกว่า n ใช่ไหมครับ n เป็นจำนวนคู่ และถ้า m เดียวมันก็ยังเป็นจำนวนคู่ถูกไหมครับ เพราะว่าจำนวนคู่คูณ 2 ก็เป็นจำนวนคู่ และถ้าหาร 2 ให้เหลือ m เดียวก็จะเป็นจำนวนคู่ถูกไหมครับ โอเค และในกรณีนี้นะครับ เราสามารถรู้สมาชิกของเซต A ได้ เพราะว่าเราจะสามารถรู้สมาชิกของเซต A ได้เลย ถ้าเหมือนมันคูณ 2 อยู่ เราจะไม่รู้สมาชิกได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น m ตัวเพียวๆ เราก็จะรู้สมาชิกได้ก็คือจำนวนสมาชิกของ A คือ m นั่นเอง เพราะว่าอันนี้มันเป็น 1 2 ไป แล้วก็มันต้องเป็น 3 4 ไปเรื่อยๆจนถึง m ถูกไหมครับ แสดงว่ามันต้องมี m ตัวนั่นเอง โอเค ต่อมาเลย สิ่งที่โจทย์ให้มาอีกก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตถูกไหม เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของสมาชิกในเซตย่อยเป็นจำนวนเต็ม ค่าเฉลี่ยเลขคณิตทั้งหมดนะครับ ในเซตย่อยเป็นจำนวนเต็ม โอเค เราก็จะมาคิด อันนี้คือเซตย่อยถูกไหมที่เราสร้างมา เราได้เซตย่อยมาแล้ว ซึ่งเมื่อเรานำเซตย่อยมาคิดค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็จะได้ดังนี้ครับ ก็คือจะได้เป็น 1 บวก 2 บวกไปเรื่อยจนถึง m หาร n ถูกไหมครับ ก็คือนำตัวทั้งหมดมาบวกกัน แล้วก็หารจำนวนตัว จำนวนตัวของเราก็คือ m และในที่นี้นะครับ เราก็จะได้มาเป็นรูปแบบนี้ มันก็คือใช้สูตรอนุกรมเลขคณิตนั่นเอง ก็จะได้เป็นนี่เลยครับ ตามนี้ n ส่วน 2 n ของเราคืออะไร ในที่นี้คือจะ n คือจำนวนตัวใช่ไหม n ในที่นี้ของเราคือ m ส่วน 2 a 1ของเราคือ 1 บวกกับ n ก็คือ m ถูกไหมครับ ก็จะได้ในรูปแบบนี้เลย โอเค และเมื่อเราคิดใช่ไหมครับ เราก็จะเหลือในแบบนี้ โอเค ต่อมาโจทย์บอกเลยใช่ไหมครับว่า นี่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของสมาชิกทั้งหมดในเซตย่อยนะครับ จะเป็นจำนวนเต็ม แสดงว่าอันเนี้ยค่าตรงนี้จะเป็นจำนวนเต็มนั่นเอง ถูกไหมครับ ซึ่งเป็นจำนวนเต็ม โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะได้ว่า t2 เนี่ย คือจำนวนเซตย่อยของ 1 2 ไปเรื่อยๆ จนถึง 2m นะครับ ที่มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นจำนวนเต็ม เพราะว่าอันนี้ก็คือเซตย่อยถูกไหม แล้วก็ตามที่โจทย์กำหนดมาเมื่อกี้เลย โอเค ซึ่งนั่นคือ จำนวนทั้งหมดของเซตย่อยที่มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นจำนวนเต็มคือ m ถูกไหม เขาบอกมาแล้วว่าเป็นจำนวนเต็มคือ m และ ถ้าแบบนั้นเราก็จะได้ว่า t 2 t ห้อย 2m เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ m เพราะว่า t ตรงนี้มันคือจำนวนถูกไหมครับจำนวนของสมาชิกและสมาชิกที่เรากำหนดก็คือ m ตัว m จำนวนนั่นเอง โอเค ดังนั้นเมื่อเรานำมาคิดต่อมารวมกัน เราก็จะได้ว่า t ห้อย 2m ลบกับ 2m เท่ากับ m ลบ 2m เท่ากับลบ m โอเค ตรงนี้มาได้ยังไง จากด้านบนนะครับ ลองดู ตรงนี้จะเป็น t ห้อย n ลบ n ถูกไหม และในเมื่อเราแทน n เป็น 2m แล้ว เราก็ใส่ไปได้เลย t 2m ลบ 2m และ t 2m ตรงนี้มันก็คือ m ถูกไหมครับ ก็ใส่ไป m ลบ 2m ก็จะมีค่าเท่ากับลบ m นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นแล้ว ลบ m นะครับจะเป็นจำนวนคู่เนื่องจาก m เป็นจำนวนเต็มบวก โอเค นี่ก็เสร็จกรณีแรกไปแล้ว เราได้ข้อสรุปแล้วว่า เนี่ยลบ m เป็นจำนวนคู่นั่นเอง โอเค เพราะว่าตามที่เราบอกเลยก็คือ ถ้า n เป็นจำนวนคู่ แสดงว่า m ก็ต้องเป็นจำนวนคู่ และลบ m ก็ยังเป็นจำนวนคู่อยู่ดี ถูกไหมครับ โอเค ต่อมาก็คือคิดในกรณีที่ n เป็นเลขคี่กัน นะครับ โอเค มาต่อ n เป็นเลขคี่นะครับ เราก็จะให้ n เท่ากับ 2m บวก1ถูกไหมครับ เพราะว่า เรารู้ว่าถ้าทำแบบนี้เราจะได้เลขคี่แน่นอน ถูกไหมครับ เพราะว่าเอา 2 มาคูณแล้วก็บวก 1 ยังไงก็เป็นเลขคี่ โอเค โดยที่ m นะครับเป็นจำนวนเต็ม จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือ นำเซต ตรงนี้เข้ามาช่วยในการคิด ซึ่งในที่นี้เราแทน n เป็น 2m บวก1เราก็จะได้ในรูปแบบนี้นั่นเองถูกไหมครับ เพราะว่าเราแทน 2m บวก1ไปใน n จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือสร้างเซตย่อย A ที่ไม่เป็นสับเซตแท้ของเซต S แล้วก็มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นจำนวนเต็มด้วย โอเค เราก็จะได้ในรูปแบบนี้ ถูกไหมครับ จากนั้นเราก็มาพิจารณา จะจำนวนกรณีกันก็คือสมาชิกของ A เนี่ยมีกี่ตัว มันก็คือมี m บวก1ตัวถูกไหมครับ ต่อมาก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือดูค่าเฉลี่ยเลขคณิต โอเค ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ก็ทำเหมือนเดิม ตรงนี้ก็คือใช้สูตรอนุกรม เลขคณิตเหมือนเดิมนะครับ โอเค ซึ่งเรา ก็จะได้ ค่า m ที่เป็นจำนวนเต็มออกมาถูกไหมครับ เราก็จะได้ว่า t 2m บวก1คือจำนวนเซตย่อยของ 1 2 ไปเรื่อยจนถึง 2m บวก1นั่นเอง ที่มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นจำนวนเต็มคือ m บวก1นะครับ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นจำนวนเต็มคือ m บวก1นี่คือจำนวนนะจำนวนของ t ห้อย 2m บวก1โอเค จากนั้นเราก็นำมาคิดกันต่อเลยครับ ก็คือ t 2m บวก1ลบด้วย 2m บวก1อันนี้ก็คือทำเหมือนด้านบนนะครับ โอเค ซึ่งมันจะได้เท่ากับลบ m เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จะได้ลบ m เนี่ยเป็นจำนวนคู่เนื่องจาก m เป็นจำนวนเต็มบวกถูกไหมครับ ที่มันได้เป็นจำนวนคู่เพราะว่าลองสังเกตดู มันขัดแย้งถูกไหมครับ เพราะว่าบอกว่าถ้า n เป็นจำนวนคู่แล้วมันได้ลบ m แสดงว่าถ้า n เป็นจำนวนคี่มันจะต้องไม่ได้ลบ m นั่นเอง แต่นี่มันได้ลบ m แสดงว่า มันเป็นได้แค่จำนวนคู่ โอเค จากนั้นเราก็มาสรุปกันต่อเลยก็คือจากกรณี 1 และกรณี 2 นะครับ สามารถสรุปได้ว่าในทุกกรณีที่ t ห้อย n ลบ n เนี่ยจะเป็นจำนวนคู่เสมอสำหรับทุก n มากกว่า 1 นั่นเองครับ สำหรับข้อนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เพิ่มเติมมีอะไรที่ผิดพลาด หรือยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ